ครับสวัสดีครับ ช่างบ้านบานใจวันนี้ก็มาก่อบล็อกช่องลมเนาะ นี่ครับเป็นลายดอกพิกุลเนาะช่องลม สวยๆครับ ก็ไม่ยากเนาะก่อบล็อกช่องลมให้ได้แนวตรงๆเนาะ เราก็หาระดับครับนี่ครับระดับ อิฐแต่ละก้อนเนาะให้ได้ระดับเท่ากันเป๊ะเลยซ้ายขวาเนาะ โดยการวัดซ้ายยี่สิบเซนขวายี่สิบเซนครับให้ได้เท่ากันเนาะหาระดับล่างมาแล้วเนาะ เราก็ค่อยวัดขึ้นยี่สิบเซนยี่สิบเซนครับแล้วเราก็มาก่อ ครับช่างบ้านบานใจวันนี้ก็มาเททับหลังครับนู่นเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาสวยงามตามท้องเรื่องครับ นั่นแหละครับไม้รัดแบบครับ มาเล่นไม้ไผ่เลยครับ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ นี่ครับบล็อกช่องลมครับ ก็ไว้ที่ระบายลมเนาะ แม่เป็นบล็อกเป็นบล็อกดอกพิกุลครับ สวยงามครับ ครับแก้ไขเนาะแผ่นดินไหวครับรั้วเอ็นไปหมดครับนี่ครับ ทำรั้วใหม่เนาะเททับหลังละ น่าจะพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวแกะแบบเนาะ วันนี้ช่างมันบ้านบานใจก็ เทแค่นี้ก่อนเนาะ ครับสวัสดีครับฉาบปูนครับ ช่างมันบ้านบานใจวันนี้มาฉาบรั้วเนาะหลังจากรั้วเกิดแผ่นดินไหวครับโอ้รั้วเซครับเอ็นหมดเลยครับ เราก็มาแก้ไขครับ ของเก่าก็รื้อทิ้งครับนี่ครับเราก็ฉาบปูนง่ายแบบนี้เลยเนาะ อยู่บนนั่งร้านก็นี่เลยครับ ฉาบให้ลงต่ำที่สุดเนาะ นะครับ ตักเอียงครับให้เต็มนี้เลยนะแล้วก็ปาดขึ้นครับลากขึ้นเนาะ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งคือกลัวปูนหล่นแมงล่างเนาะ นี่ครับก็เอาเนี่ยรองข้างล่าง เพื่อจะเซฟปูนเนาะประหยัดปูนได้หน่อย วันนี้พามาฉาบรั้วเนาะ นะครับตักอย่างนี้เลย ฉาบให้ต่ำที่สุดครับเวลาเราไปยืนอยู่ข้างล่างจะได้ฉาบสบายครับ เดี๋ยวบล็อกนี้เราก็ฉาบไปเลยนะ ฉาบตามร่องครับตะเข็บร่องสร้างความแข็งแรงเนาะ ให้กับ รอยพับของบล็อกครับ นี่นะครับ ง่ายเนาะ ขึ้นปูนเทคนิคของช่างบ้านบานใจก็ขึ้นทีละชั้นเนาะ นี่ ชั้นแรกขึ้นไปแล้วเดี๋ยวขึ้นอีกเที่ยวครับ ให้มันเต็มหน้านะ นี่ครับขึ้นปูนเที่ยวสองนะ ป่าขึ้นไปอย่างนี้เลยครับ นะครับจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเต็มแล้วนะ พอเต็มแล้วก็ โอเคครับพอครับ เราก็ขึ้นไปปูนไปเรื่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้สามเหลี่ยมมาปาดให้มันเรียบอีกทีครับ ครับ ขึ้นสักสองเที่ยว เพื่อความมั่นใจไม่ให้มันบางเกินไป อ่าสวยงามตามท้องเรื่อง ข้างบนเนี่ยเทคนิคช่างบ้านบ้านบ้านบานใจก็นี่เลยครับรีดลงนี้เนาะ แล้วก็ปาดมานี้ครับให้มันเรียบมาเรียบนิดกิ๊บนะครับ ปูนก็จะเสมอกันเนาะเวลาฉาบอย่าให้เป็นก้อนใหญ่ครับ ให้มันค่อนข้างเรียบเนาะพวก แผงอิฐบล็อกนะครับเราจะได้ไม่ต้องเปลืองแรงเนาะ อย่าให้ปูนพยายามอย่าให้ปูนเป็นปื้นครับ นี่ครับอย่างนี้เลยนะอ่าปูนหมดครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวปูนก่อนครับ เยี่ยมไปเลยครับ มาปาดที่ปูนครับทุกคน ที่ปูนบล็อกเลย นี่ครับ อุปกรณ์ เราจะก่อข้างในแล้วนะเราปาดที่ปูนไว้ก่อน พวกบล็อกเนี่ยเวลาเวลาก่อมันจะสวยอยู่ข้างเดียวเนาะข้างที่คนก่อ ครับเรามาฉาบรั้วกันเนาะ นี่ก็จะมืดๆหน่อยเนาะ ใส่ถุงมือหน่อยครับ ป้องกันเนาะ ยุงระวัง รดน้ำชุ่มฉ่ำ ชื่นใจ ก่อนจะฉาบก็รดน้ำหน่อยเนาะพรมน้ำครับ เก็บงานรั้วเนาะเล็กๆน้อยๆ โอ้แต่งานเล็กๆน้อยๆนี่แหละ งานค่อนข้างช้า นี่ครับคานล่างครับเราก็ไล่จัดแต่งนะครับ เดี๋ยวก็ฉาบปูนเก็บให้ดูสวยงามครับคานล่างเนาะ โอ้โหนะครับ ก็เหลืออีกช่องเนาะแม่ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับ ก็มาทาสีรั้วครับทุกคน ไม่ถึงก็ต่อไม้นะลูกกิ้งครับโอเคสอดได้นะ ปล่อยไป หลังจากเรา ฉาบเสร็จแล้วนะไล่ทาไปเลยครับรั้ว บล็อกช่องลมนี่ก็กิ้งไปได้เลยนะกิ้งไปก่อนนะเดี๋ยวมาไล่แย่ในรูทีหลัง ช่องลมนี่สามารถกิ้งไปได้เลยเนาะลูกกิ้งครับ นานแล้วครับกิ้งคนหนึ่งครับกันคนหนึ่งครับนี่ครับเก็บตามเหลี่ยมตามมุมเนาะ แย่ดอกอ่าช่องลมเนาะบอกครับแหมอย่างยากแล้วครับนี่ครับ งานปราบเซียนเลยครับ นี่ครับทีมงานครับ ก็มาไล่กันสีครับนี่คือไล่เก็บขอบเก็บมุมเก็บเหลี่ยมครับมาบรรจงทานะเม้มปากอย่างหนาแน่นครับ เป็นไงขี้ปูนเยอะไหม อ่าไม่ค่อยมีนะ โอ้ สวยๆครับหลังจากที่เราฉาบปูนเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาเก็บทาสีครับ รั้วครับ นี่ครับทีมงานครับ รั้วสวยๆงามๆครับนานแล้วครับ โอ้อย่างใหญ่โตมโหฬารเนาะสูงสามเมตรครับรั้วเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการไล่ทาอยู่นะ วิธีทาก็กลิ้งครับ นี่ครับบล็อกเบิร์กนี่กลิ้งไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเอาแปรงไล่เก็บตามตามซอกซอกมุมซอกลายดอกช่องบล็อกครับ แปรงก็ไล่เก็บขอบเก็บมุมเนาะงานก็จะไวขึ้นครับ นี่เลยครับทีมงานครับโอ้มาไล่แย่รูอีกแล้วครับแหมรูบล็อกครับ เป็นไงช่าง โอ้โหนั่นแหละครับ แย่เข้าไปครับแย่เข้าไป หืม รูเล็กรูน้อยนะครับ มา นั่งจะหลับแล้วครับแย่รูแบบนี้เนาะรูบล็อกครับบล็อกช่องลมครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับนานแล้วครับ ทีมงานช่างบ้านบานใจครับมาแย่รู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 ดีแย่รูดูฮ่า นี่นะครับ <laughs> แย่รูครับ โอ้ขอให้แย่สนุกสนานนะทีมงาน